มาแล้วมาแล้ว
เท่าไหร่บ้าเลย
เฮ้ย
ว่า
ใจเย็น
สวัสดีครับลูกพี่
เออ
แค่นี้แค่นี้นี่ คุยอยู่เหรอแค่นี้นี่ อ๋อไม่ยากบ่ ลูกพี่สวัสดีครับ
<laughs> มึงโวยวายอะไร
เอ๊ะ อ่ะอันนี้โอตานี้เราโอโอได้ไหมเลยลูกพี่
โอนได้นี่เรามีเลขเราก็โอนไปได้เลย
เออผมก็ให้สวายนี่โอตาให้นี่
เออ
ทุกเดือนทุกเดือนนี่ เขานี่ก็โอนไปสามปีแล้วด้วยนี่
เออ
สามสิบกว่า เดือนนี่
มึงโอนสามสิบกว่าเดือนเลย
สองพันสองพันนี่ลูกพี่
อ๋อทุกเดือนเลย
เออเมื่อวานนี้ผมก็เจอแฟนผมนี่
เอาก็ดีแล้วดู
มันบอกเลิกผมนี่
เอามันบอกเลิกมึงยังไง
มันบอกว่านี่ ตั้งแต่ผมมาทำงานนี่ มาท้องได้สามเดือนนี้ผมไม่ได้ส่งตาให้มันเลยนี่
เฮ้ยเอาจริงดิ
ใช่อันนี้มันบอกว่าตอนนี้นี่ลูกเตะตะกร้อได้แล้วนี่ ยังไม่เจอตาเลยมันก็เลยเลิกกับผมนี่ผมโมโหนี่ ผมก็โทรไปถานี่ตกลงนี่ใครทานี่
เฮ้ยมึงให้ใครโอน
สวายบอกโอมเปนี่
เอาก็มันก็โอนของมันทุกเดือนดู
เออก็มาโอมเปไงผมก็เลยให้มาโอนให้
มึงก็เรียกมันมาถามดู
ผมนี่หามา
วาย
หามาไม่เจอนี่
มานี่ก่อนเร็ว
ค้านี่มาแล้วนี่
โอ้ยังไม่เสร็จเลย ครับแล้วพี่ว่าไง
มึงโอนตังค์ให้พี่มึงอย่าง
โอนแล้ว
โอนทุกเดือนเลยป่ะ
โอนทุกเดือนเลย
เฮ้ยเอาดีๆนี่พี่มึงบอกว่าไม่ถึงเมียเขาเลยนะ
จริงๆ นี่ไงผมก็โจไว้นี่ไง
โจไว้โจโจไว้นี่ผิดหรือเปล่าก็ไม่
นี่ไงนี่ผมโจไว้นี่
อืม
นี่
อ่าเลขเลขมึงเลขอะไร
ของผมนี่ แปดเจ็ดสองนี่ลูกพี่
เออ
เจ็ดสอง
ห้าแปดหกนี่
ห้าแปด
แล้วก็เก้าหนึ่งแปดนี่ เลขผมนี่ เอามาดูดิ
นี่อ่ะพี่ลองดูเนี่ยพี่ดู
ไหน
นี่
เดี๋ยวมึงจะไปไหนพี่จ่านี่มัน
มึงอย่าไปไหน
ไปเข้าน้ำแป๊บ
เอาดีๆมึงโอนผิดไปเนี่ย
นะลองดูนี่ดูดูนี่ถูกเลย
มันไปเข้าห้องน้ำด้วย
ไปเข้าน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวผมมา
มือนี่ หน้าไงหน้าไงลูกพี่ โอ้ยสวายมันแน่ ป่านนี้นี่ไอคนที่มาโอให้นี่ใส่กางเกงในขอทอแล้วบ้าง โอ้มันใส่กางเกงในขอทอแล้วตอนนี้นี่ แป๊บนึงนะพี่ผมขอเวลา
เอาดีๆคุยกันดีๆคุยกันดี
วันนี้นี่อาจมีเสียนิดนึงนะ ผมขอแล้วนี่ลูกสวัสดีมึงรอกูแป๊บนึงมึงรอกูก่อน
บ๊ะบ๊ะโชว์